หกห้าศูนย์ อาร์ นะ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ เอส พี ส่วนนี้ก็เป็น X-Max นะ โอ้ โคตรเหลือท่านผู้ชม โอ้โหสบายในในหม้อไปครับในหม้อมาครับ เจสมาหมอมาแล้วโอ้ พอพอพอรถสิบล้อ โอเคโยสวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Oshi Biker นะวันนี้เรามาอยู่กันที่ ที่ไหนเนี่ยเอาเป็นว่า อยู่ที่บ้านของ ยูทูบเบอร์ชื่อดังท่านหนึ่งแล้วกันนะ ก็ผมไม่รู้นะว่าท่านผู้ชมจะรู้หรือเปล่าว่าเขาคือใครนะก็มาดูที่รถของเขากันก่อนเลย เชดอันนี้เป็น หกห้าศูนย์ อาร์ นะ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ เอส พี ส่วนนี้ก็เป็น X-Max นะ โอ้ โคตรเหลือท่านผู้ชม บิ๊กไบค์สองคันน่ะคิดดู เท่เกิน แต่ว่า มีกุญแจค้างไว้ไหมเนี่ย ไม่กุญแจก็ไม่ได้ค้างไว้นะ โอ้เฮ้ย กุญแจค้างไว้แสดงว่าเราเปิดไปได้หรือเปล่าอ๋อมี keyless อันนี้ก็หกห้าศูนย์มีกุญแจค้างไว้ท่านผู้ชม ขโมยเลยไหม ไม่เอาดีกว่าแล้วเจ้าของก็อยู่ไหนกันนะ ของครับ
อะไรเนี่ย
อ้อยสวัสดีครับพี่วันนี้มาแบบ
ทำอะไรเนี่ย ทำทำมามาทำอะไร
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นนะพี่ค่อยๆคุยกัน
ขออนุญาตยังอ่ะเมื่อกี้เหมือนได้ยินเลยซุบซิบซุบซิบ
อ๋อพอดีมาแบบ ขอถ่ายคลิปไงมาแบบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย
เออมันไม่บอกอ่ะ
โอ้ยอยากมาแบบเซอร์ไพรส์
ฮะทำไมไม่บอกมันไม่เคยบอกเลย
มาแบบเซอร์ไพรส์ไง
ตีตีลูกกระจกเลย
ใจใจใจเย็นนะพี่ใจเย็นครับ
เออมาทำอะไรเนี่ยวันนี้ทำอะไร
ก็ อยากจะมาดูแบบรถใหม่ของท่านเศรษฐีหน่อยฮะว่า ท่าน อะไรยังไงเนี่ยอยู่ดีก็มาโผล่อยู่นี่ได้เลย
อืมก็บาทกูเนาะ
ครับ
อะไรครับเนี่ย
ก็ตอนนี้ก็ที่เราเห็นในเฟรมก็ก็คือมีหกห้าศูนย์ อาร์ กับเจ้า X-Max เนาะ
ครับ
ทำไมมันถึงมาโผล่อยู่นี่ได้ครับเพื่อบอกหน่อยได้ไหม
อ๋อพอดีว่าอืมรวยเกิน
รวยเกิน
ใช่แล้ว
ก็ นี่เป็นรถรุ่นอะไรฮะ
X-Max ไง
X-Max หนึ่งร้อยห้าสิบ
ไม่เคยเห็นเนาะ หกร้อย
โอ้ X-Max หกร้อยนะอันนี้เป็นเครื่องยนต์กี่สูบครับ
เออ เครื่องยนต์ยี่สิบห้าสูบ
โอ้จบละ <laughs> ไม่แรงกว่าไม่แรงกว่า
แล้วเครื่องบิน
Lamborghini
เครื่องบินเจ็ตอีกเครื่องบินเจ็ตตามไม่ทันอ่ะ
เออก็ อันนี้ก็เป็น X-Max สามร้อยนะพี่เนาะ
ครับ
ปีอันนี้เป็นรถปีอะไรพี่
น่าจะสิบเจ็ด เอ้ยสิบเออไม่ใช่ดิกูลืมปีว่ะ
เอาว่ามันเป็นรถปีสิบเจ็ดสิบแปดประมาณนี้แล้วกันสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าประมาณนี้
น่าจะน่าจะ เอ้ยสิบเก้ายังเลยสิบเก้าไม่น่าถึง
ยังยังยังเนาะ น่าจะสิบเจ็ดสิบแปด
เออประมาณนั้น
ก็เดี๋ยว เรามาให้เจ้าของเขาอธิบายหน่อยดีกว่าว่าทำไมถึงเลือกรถคันนี้ฮะ แล้วก็ feeling การขับขี่มันเป็นยังไงฮะเดี๋ยวมาถามเจ้าของเจ้าของรถกันเลย
อ่ะ
เริ่มจาก ทำไมถึงเลือกรถคันนี้ครับ X-Max
แน่นอนครับ ที่เก็บของเยอะสบาย
แล้วก็รับรับสาวได้
แน่นอน
กี่คน
โหสี่คนยังไปไหวอ่ะ
อือหือแรงจัด
อืม
แล้วก็ feeling การขับขี่มันต่างกันไหมครับระหว่างเจ้า หกห้าศูนย์ อาร์ เนาะอันนี้เป็นเครื่องยนต์กี่สูบอะสี่สูบ หกร้อยห้าสิบซีซีนะกับเจ้า X-Max ก็มันมันต่างกันยังไงอะ แบบ feeling
ก็ มันต่างอยู่แล้วเพราะมันเป็นไอ้นี่มันเป็นรถคลัตช์เนาะ
อ่ะฮะ
อันนี้มันเป็นรถออโต้มันบิดอย่างเดียว
มีอย่างเดียว
บิดปื๊ดปื๊ด
แล้วก็ มันเขาเรียกว่าอะไรอะแบบว่าการขับขี่เมื่อยขึ้นหรือสบายขึ้นหรือยังไง
แน่นอนคันนี้เมื่อยคันนี้สบายครับคันนี้มันนั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็บิดอย่างเดียว
ครับเดี๋ยวเรามาดูท่าการขับขี่นะ ไหนลองลองลองตั้งรถตรง ก็จะท่าขับขี่ก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมก็จะนั่งสบายสบายชิวๆนะเหมือนนั่งโซฟา ส่วนเจ้าหน้านะก็ ป่ะเดี๋ยวเราไปเข้ามาดูหน่อย ส่วนเจ้านี้นะก็จะ
เมื่อย
เมื่อยๆหน่อย
แต่มันเมื่อยมัน
นี่นะอันนี้เป็นค่าขับขี่ของ หกห้าศูนย์ อาร์ ก็จะประมาณนี้เมื่อยๆหลังตรงๆนะแต่บอกว่าโคตรเท่
ใช่โคตรเท่แต่เมื่อย
อ่าฮะโอเคครับท่านมาต่อกัน นี่ รถคันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไร
หึ
เป็น big scooter เนาะ
ใช่แล้ว
big scooter สามร้อยซีซี
ใช่
แล้วแบบอันนี้กูได้มาในในราคาเท่าไหร่ครับ
ตอนแรกเขาขายแสนสามห้าพัน
อือฮึ
แล้วก็ไปดิวเขาแสนสามถ้วนไป
อ่ะฮะ
อืมแล้วก็ไปเอาเลย
ไปเอาเลย
อืมไม่ใช่ไปเอาดิเขามาส่งดิ
โอ
พอดี้ว่าตอนนั้นไปเรียนอ่ะก็เลยเดี๋ยวให้เขามาส่งเย็นๆ
เฮ้ย สุดเกินอ่ะท่านผู้ชม คิดดู อันนี้ก็คือ แล้วก็เป็นทางด้านของ เขาเรียกเอาว่าเจ้าของเก่าเขาให้ของอะไรติดรถมาบ้างฮะ
โอ้โหเยอะแยะเลยเดี๋ยวมาไล่กัน
มามาไล่กันเลย
เฮ้ยเป็นชิวครับ
ชิว
ชิวอ่านไม่ออกไอ้เหี้ยเป็นรอยไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกูได้กูไปขูดอ้าเลยกูไปขูดรอยเลย
เอ่อ speed แจ๋ว
แล้วหรอก
เป็นชิว speed อะไรสักอย่าง
อืม Speed Racing
Speed Racing
เอ่อ
Product
เอ่อ Speed Racing Product เออ
แล้วก็
แล้วก็จะมีน็อตครับน็อตทองไทเทครับ
แล้วก็น็อตไทเทอย่างนี้เนาะ
ครับแล้วจะเป็นเอ่อมือเบรก
โอเค
ไม่มีมือคลัตช์นะ
อ่ามีมือคลัตช์ด้วย
ใช่ไม่มีมือคลัตช์คันนี้ออโต้ครับ
เท่เกิน อ๋อ แล้วก็
แหมคุณอย่าลกดิคุณอย่าลกดิคุณอย่าลกดิ
<laughs> ก็แบบมาถ่ายคนดังไงมาถ่ายในบ้านท่านเศรษฐีก็ต้องลกๆหน่อย
โอ้ โอเคครับอันนี้จะเป็นเบาะครับ
บอก
เบาะของ เอ็น โอ ไอ ครับ
เอ็น โอ ไอ
อ่านว่าอะไรวะ
ฮะ
เอ็น โอ ไอ อ่านว่าอะไร
เอ็น โอ ไอ ก็เป็น นอยเหรอ ไม่ใช่มั้ง
เนี่ยตกภาษาอังกฤษมึงกูเลย
เออ <laughs> ปิดศูนย์ภาษา อังกฤษแล้วปีเนี้ย
เอ็น โอ ไอเออ เอ็น โอ ไอ จบมันเป็นมันเป็นเบาะคล้ายๆเบาะ วี ไอ พี คือรุ่นพี่บอกว่าเป็นเบาะ วี ไอ พี นะคือแบบมันนั่งสบาย
อ๋อก็มันก็จะนุ่มๆอย่างเงี้ยครับผู้ชม
ลองนั่งเลยน้องนั่งครับน้องนั่งมาเลย
นั่งนะ feeling เฮ้ย โหสบาย
อืมเบาะ วี ไอ พี เบาะ วี ไอ พี
สบายมากท่านผู้ชม
ใช่แล้ว
สบายตูดมากเลย นี่ว่าเป็นเบาะ เบาะใหญ่มาก
ใช่ ใช่จริงๆยิ่งติดกระเป๋าหลังเอ่อที่เก็บของหลังอะแล้วแบบให้แบบอืมแล้วให้คนซ้อนข้างหลังอะโอ้โหนอนได้เลย
เห็นเลยว่าเบาะใหญ่มาก ติดปี๊บ คือแบบเปิดเพลงเนาะติดลำโพงเปิดเพลงสบาย
สบาย อืมไม่ไม่นานไม่น่าได้นะลมลมแรงเข้า
ก็
หมด แล้วก็มีกระจกไปแฮนด์นะครับ
โอเคครับมาต่ออันนี้กระจกก็มีกระจกไฟแฮนด์นะอันนี้เป็นของอะไรครับ
ใช่แล้ว ของอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก
โอเคครับเอาเป็นว่ามันเป็นกระจกแต่งแล้วกัน
อืมกระจกแต่ง
โอเคต่อไป
ข้างหลังก็จะเป็นเอ่อกรอบป้ายทะเบียน
กรอบป้ายทะเบียนด้วย
เออใช่
ไทเทเนียม
อืม
แล้วโช้คนี่เป็นโช้คเดิมหรือว่าอะไรครับวาย
เป็นโช้ค
เอ
วาย เอส เอส ครับ
โช้คเดิมหรือว่าอะไรครับ
อืมก็เป็นโช้ค วาย เอส นะไม่ใช่โช้คเดิมเลย โช้คเดิมมัน
เออร์ลินเหรอ
ไม่โช้คเดิมไม่ใช่ Öhlins โช้คเดิมว่าโช้คติดศูนย์ของยามาฮ่าเลยแต่อันนี้มันเป็น
อ๋อ
วาย เอส เขาเปลี่ยนมา
เนี่ยเป็น วาย เอส เอส แล้วก็ท่อก็เป็นท่อเดิมเนาะ
ท่อเดิมเลย
ท่อเดิมก็มีอะไรอีกไหม
อืม ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ
เอ้ยนี่ไงมาเห็นตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไร
อันนี้ไม่รู้ว่าเขาแต่งไหม
กันลื่นหรือว่าอะไรสักอย่างหรอมั้งอันนี้น่าเป็นของแต่งนะ
เออ ไม่รู้เหมือนกันนะ
ก็เรารีวิวกันแบบ
เออ
แบบโนความรู้เลยแล้วกัน
ใช่ใช่เพิ่งซื้อรถมาไง
เพราะ พี่แกเพิ่งจะได้รถมา
เมื่อวาน
เมื่อวานเลย
อืม
ก็เลยแบบ จัดเลยมาขอรีวิวหน่อย
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็ตัวนี้จะดีหน่อยจะเหมือนของล่าสุดเลย
อ่ะฮะ
จะได้ traction กับ เอ บี เอส มาด้วย
สกูตเตอร์มี traction control เหรอ
มี
นะครับมาลองเปิดดูเลยครับ
อ่ะเราเปิดให้ดูนะอันนี้คือเวลาเปิด
จัดไป อันนี้เป็น
เวลาเปิดนะเป็นกุญแจ
กุญแจ keyless
keyless ครับผมเอามาให้ดู โอ้โทษทีนะตังเยอะเกินอ่ะเออ
หือท่านเศรษฐี
เฮ้ยอย่าดูอย่าดู
มีแต่แบงค์ยี่สิบทั้งนั้นเลย <laughs> จัดไป
เฮ้ยแบงค์ร้อยแบงค์ร้อย อันนี้กุญแจ keyless นะครับ
นะครับ เชดโคตรหรูท่านผู้ชม
อันนี้คือเปิด อันนี้คือพร้อมสตาร์ทน้ำมันกระพริบแล้วเมื่อวานขี่เยอะจัด
อ่าฮะ เยี่ยม
ก็ เมื่อกี้ถามอะไรนะอ๋อ traction
เรื่อง traction control
traction control เหรอนี่ traction อยู่นี่ นี่
อันนี้เป็นตรงปรับ traction เนาะ
ใช่
โอเคก็จะปรับเป็น อันนี้มีโหมดอะไรบ้างครับ
หืม ปีก็มี traction อย่างเดียวนะไม่ค่อยมี option อะไรมาก
อ๋อ
อันนี้กูปรับอะไรอยู่วะ อ่ะอันนี้ traction control on อยู่
อันนี้ก็คือเปิด traction
ใช่
แล้วมันมีแบบเลือกระดับเหมือนกับ
ไม่น่ามีนะเพราะตอนแรกเขาบอกว่าไม่มี
อ๋อก็คือมีแค่เปิดมีแค่เปิดกับปิด
ใช่เปิดปิด เปิดปิดเลย
ก็ อย่างว่าเนาะ
แล้วก็เปิดเบาะเบาะก็เก็บของได้เยอะอยู่
นะครับขอดู U-Box ของ X-Max นะฮะ นี่คือ U-Box X-Max นะฮะ
ไม่ ตรงนี้ก็เอกสารรถครับเอาไว้งี้ก่อนยังไม่ได้เก็บ
สามารถ โอเค นี่คือ ยู ยู Box นะของ X-Max นะกว้างนะท่านผู้ชม
อืม ใส่คนด้วยคนหนึ่งอ่ะ
สามารถบรรทุกคนได้คนหนึ่งเลยนะ
อืมใช่แล้ว
ก็เรียกได้ว่า
สบายเอาไปไหนเอา
สามารถไปได้ประมาณสัก
หมวกกันน็อกใส่ไปเลย
สี่คนเนาะ
อืม
สองสามคนบนแล้วก็หนึ่งคนอยู่ข้างล่างนะท่านผู้ชม
แต่อย่าซ้อนเลยซ้อนสามซ้อนสี่ ตำรวจจับ
เราเป็นคนถูกกฎหมายแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
เราเป็นคนทำอะไรถูกกฎหมาย
ใช่แล้วก็เวลาปิดก็ ต้องปิดมาที่ off
อ๋อฮะ
แล้วก็ปิดเอ่อ off run
อ๋อฮะ
ใช่
ก็ เดียวเหรอ
ใช่ถูกเดียว
สูบเดียวสามร้อยซีซี
ใช่
เยี่ยมงั้นเรามาลองฟังเสียงสูบเดียวสามร้อยแล้วว่าเสียงมันจะเป็นยังไง
ไปแซดเลยเปล่าไปแซดกันเปล่าเดี๋ยวพาไปแซด
ได้จัดไป
มาขึ้นมา
เชดเอาอะแซด
ไปครับเราพามาแวนครับพาไป
มาครับ ท่านผู้ชม นี่เป็นการซ้อน X-Max นะฮะ คันมหึมา ไปแล้วอู้ โอ้ยทางนี้เลยเหรอ
เฮ้ยเหยียบขาดิขึ้นไป
อย่างนี้ มาครับท่านผู้ชม หล่อเท่จริงๆ ก็ นี่ก็ ผมนั่งมาเล่น นายเศรษฐี เห็นไป โคตรเท่ครับท่านผู้ชม
กลับรถก่อน
เออเข้าไปกับรถเลยนะพี่ ก็จะบอก feel กันซ้อนนะ ว่าแม่งโคตรสบายท่านผู้ชม สบายมากๆ โอ้โหสบายไหนไหนหมอบไหมครับไหนหมอบครับ เยสมาหมอบมาแล้ว พอพอพอรู้สึกว่า มาแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โห โอเคครับเรากลับมาถึงที่หมายของเราอีกครั้งนึงนะ โอเค ก็ บอก feel คนซ้อนนะก็คือ เบาะนุ่มมากนะ ก็คือเราจะบอก feel คนซ้อนกันนะว่านุ่มมากๆนะเบาะนุ่มนะแต่แอบลื่นไปนิดนึงเพราะอาจจะเป็นเพราะพี่แกน่าจะล้างรถหรือขัดเบาะมาแล้วอะไรเงี้ย
เราลื่นเองหรือเปล่าเออ
ก็ feel ก็จะนุ่มๆหน่อยเนาะมาเนียนๆ
อืมใช่
รอบมาเนียนๆ
ใช่
กล่าวกล่าวปิดคลิปนะครับ แบบ
บ๊ายบาย see you again tomorrow
ไปเจอกัน
ในคลิปหน้า
ใครอยากติดตาม
ก็ไปติดตาม
เจ้าของ X-Max ไปติดตามได้ที่ไหน
สไปเด็กวัน
อืม
อืม
ก็รีบเข้าไปดูดูคลิปกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Oshi Biker นะแล้ววันนี้ไม่มีอะไรมากมายละขอกล่าวคำว่า
ครับ
bye bye ครับผม
立ちつてとるてきたなにぬねのりしおはいふへほとばいとみんなでぬくぬくショートケーキふわり。